ขอบคุณพี่ชายมาจากกรุงเทพขอบคุณพี่แม่น้ำกันแล้วกันเด้อครับ เหมือนดินกับฟ้าที่หนุ่มชาวนาบางอาจคิดมารักเจ้าก่อนเป็นเช่นฟ้าเมื่อมาคุกเข่าให้ดินชมเราชั่วครั้งชั่วคราวก็ไปเจ้าอยู่วันเขา หลอกให้ดินคิดว่าอยู่พินมีใจเลอตัวไม่มองดูเงาไม้เจ้าฟ้ามาบอกได้ ดินเฝ้า เอาใจสุดท้ายฟ้าก็ ไปไกลดิน ความหวังสิ้นคือดินมันต่ำมีกำอยู่แล้วแนวป่าพันสูงหมายสิมุ่งดึงเงินมาหาเมื่อปัญญาเบามาใจกันก็ไอ้คือดินเบิดขานางเป็นนางฟ้าคุณค่าต่างกัน นับวันยิ่งมองเดินทาง มันห่างกันยศศักดินาญาติการาวานน้ำคนน้ำมันไม่อาจไปกันได้เลยแล้วเธอก็ หายเมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควรดูเฉยที่มองเจ้าเดินไกลห่างไม่อาจเหนี่ยวรั้งได้เลย ก้อนดินเฉยเฉยก็เลยก้มกินน้ำตาดินกับป่าที่นกกับกามันแบ่งคนอย่างลงทางเจ้าผูกข้อหูสนีเจ้าตัดที่บ่ตีอุ่นก็น้อยเดือนยังคอยคิดเห็นทุ่งป่าไปสลาเวหาสูงสูงยามาลงสู่พื้นมันสิเปลี่ยนเปลี่ยนสี ไปดีเถิดฟ้าที่หมดปัญญาจะได้น้องมาเคียงไกล ขอบคุณที่กันละครั้งหนึ่งเจ้าน้องดึงมาร่วมเคียงดินได้ พอเจ้า หลากหลายดินไม่นินทาฟ้า เลยทำไมคนเคยเคียงไกลทำไมคนเคยเคียงไกลมีใจใจอ้ายผมมาเฮามันเป็นเพียงดินและฟ้าคุณค่าอยู่ตากันเมื่อถึงวันเจ้านั้นไปดีเท่าใจดีพี่ไม่เคยว่าแค่แล้ว มา ตาบุญเลย แล้ว
ใช่ชินราชค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
สวัสดีครับบ่ได้เฮ็ดหยังน้ำหมู่อยู่บ่เฝ้าน้ำหมู่ สวัสดีครับ บ่เฝ้าน้ำหมู่บ่ได้เฮ็ดหยังน้ำหมู่อยู่นี่ <laughs> สวัสดีทุกคนที่เขารับชมรับฟัง ถ่ายทอดสดพี่โบครับ
บ่ถามดอกเขาบ่ย้อนเขา
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคน
เขาบ่ย้อนจะฟ้องเสลยดอก
สวัสดีพี่ยุทธพร้อมกดไลค์มาแล้ว ครับ องค์ชายรับรู้แล้วเปิด เบิ่งอยู่นะ เปรมวดีเลพลขอบคุณครับ หัวหยอง โดนหักเงิน ท่านอยู่ครับ ท่านอยู่ครับพี่ก้อยท่านอยู่ บ่พลาดครับ ท่านครับท่าน
อยากหาเงินท่านคืออย่างนี้
ขึ้นอยู่ครับ ขึ้นอยู่แต่ว่า รับรองว่าท่านครับ แต่งหน้าสองแปด ไปแม่
เออเอาแม่อารมณ์เสียเอาแม่
มีผลงานเพลงใหม่
กับแก <laughs> เสียงจากยังดี
บ่แม่นเสียงแล้วเด้อ
เทคนิคพระเอก
บ่แม่นเสียงจากเจเจแล้วเปลี่ยนแล้วผลงานเพลง
แต่งหน้า
เออเออเออแต่งหน้าสองเป็ดเมื่อนี้ตอนนี้เฮามาเบิง
ใหม่แล้ว
รีวิวการแต่งหน้าจากพระเอก
เอามาเบิ่งสูตรการแต่งหน้าครับ
สูตรการแต่งหน้าค่ะ ย่าหญิงโทรหากับบรับนั่งไหนสุดบอ
ตากับนุ่งเสียกับฮ้อน
ของอยู่ไส หญิงถามอยู่ใส
ของอยู่ใส่
ของอยู่ใสมิว
เติมของให้น้ำแน่
บ่มีหยังเลยของอยู่ใสของมิวอ่ะ นั่งเย็บหยังนั่นว่าสันเย็บสุดตัวค่ะ
ไม่ใช่สุรังยำสุเดียวหรอ นอนเดียวแล้วเนาะ
คนนี้ซื้อหยังน้องโบเสือน้ำเงิน
ร่างใหญ่จะไปเอาร่างมาก แต่สีม่วงคือกบเรื่องเลยขาดซองกระเตยแล้ว
น้องหญิงค่ะ ยายสมหญิงมาหมอผมบอ เป็นเสียงหยังเกาะเออ
ผู้ใดเฮ็ดหยังอยู่นี่
ศูนย์นั่นล่ะ ร่างชมพู่ค่ะพ่วงเครื่องประดับ
อันนี้ที่ได้ใส่
ชมพู่ใส่อีก อันนี้มันชมพู่บอคือร่างสีขาว ชมพู่ล้วนซื้อมินลดา อยู่ใส่เนาะบัด
ได้หูจัก ถามมึงว่าผู้ใดเป็นผู้เก็บให้
ใครเก็บให้อ่ะ
โอ้ ย ผู้ใดเฮ็ดหยังวะ
ใครเก็บให้อ่ะถาม
ผู้ใดเก็บให้ ร่างชมพู่นะผู้ใดเก็บให้มิว
มันหนารถหนารถกัน ไม่เห็นหนา
เฮ้ย หมดหมดเก็บลังให้มิว คือไก่แถวลูก มองนี้ว่ามีผู้นางกันบ่ โอ้
หามึง
ตายแท้ตาย
เอาบ้างเอาบ้าง เอาบ้าง
มันตายเด้อ มันตายกันไป
หลอกมึงกูเลย
ถ้าตายแท้ชะนี่แท้
เขาเจ้าสั่งห้ามว่า
ว่า ว่าหยัง ว่า
โอ้ย
ใช่แล้ว
ไปแล้ว
แล้วมักแบกเมฆคนอื่นจะกี่เมตร
เขาเจ้าว่าผู้ใดบ่งามบ่ให้เข้าหลังเวที เลยฉันน่ะต้องมาเขียนคิ้วทาปากซะก่อน
วันนี้แกคิวสวยอยู่
อ่า
แล้วแล้วแกคิวคนสวยแต่ต้องคิดกันที
ทาปาก เมื่อนี้นะคะเขาจะทาปากสีชมพูพิงค์นะคะ
หัวเป็นญาติ
อย่าสร้างปากมันอันเอาพี่อันพิงไม่มันกันนะ
ชมพูพิงค์ สะกดตามนะคะชมพูพิงค์
คือว่าตัดผมหลากอบว่าสั่นตัดมืออื่นค่ะแม่ก้อย
เมื่อนี้บ่มีละ
คนตามไปก่อนคนตามว่าอยู่ คนเที่ยง
สุขความสนุกสนานให้แก่พี่น้อง
ที่แท้จริงแล้วเราเป็นกระเทยค่ะ
ชาว ซอยเจริญกับพี่น้องชาว ซอยกับเจริญนะครับขออภัยครับแล้วก็พี่น้อง
โอ้
ชาวสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหกนะครับพี่น้องชาวพระประแดงนะครับ ตอนนี้ทีมงาน หมอลำใจเกินร้อย ใกล้จะถึงเวลาทำการแสดงพรชิตาครับ แล้วก็พระเอกบินบารมิตใจเกินร้อย และพระเอกหนุ่มดาวร้าย ที่แฟนๆชื่นชอบพระเอกกอล์ฟ ดำรงชัย พระเอก
<laughs>
น้อยมอเตอร์ไซค์ก็มานะครับวันนี้
นั่งข้างกันกับกรีดให้กันเนาะ
แล้วก็ตลกทีมตลกดาวรุ่งนะครับ นำโดยนะครับ คุณน้ำนิ่งใจเกินร้อย
บอกก๊อบยิ้มให้แน่จ้า
และ ตลกดังประจำทีมงานนะครับคุณต้นหลิวใจเกินร้อย คุณแม่ไฝทองใจเกินร้อย ตลกอาวุโสก็มีนะครับ
เออ
ครับ
ก็บอกว่าเปลี่ยนครับ
ขอเรียนเชิญคุณแม่ไฝเลยนะครับ
สิมาเรียนเชิญกันเนี่ย
เรียนเส้นเบาเนาะ
นู่นบ่แม่นแล้ว
ประกาศบอก แป๊บนึงนะคะกำลังวาดปากให้สวยงามเดี๋ยวจะมาบอกกันไหมเนาะ
ครับนี่คือเสียงจากพระเอกบีบารมีนะครับประจำทีมงานหมอลำใจเกินร้อย
ฝากความคิดฮอดไปหาดำรงแน่ว่าสัน
เสียงจากเวทีทำการแสดงศิลปินลูกทุ่งหมอลำใจเกินร้อยนำทีมโดยพระเอกบอยสิริชัยยงคณวานเดินทางมาจากเมืองตากศิลานครจังหวัดมหาสารคามนำกองทัพลูกทุ่งหมอลำทำนองขอนแก่นมาพบปะกับพี่น้องชาวซอยกลับเจริญสุขสวัสดิ์เกียรติผมพี่น้องทั้งสมุทรปราการมือนี้อย่าลืมเด้อพี่น้องที่มาเดินชมสินค้าในงานสวนสนุกวันนี้ค่ำคืนนี้ท่านจะได้พบกับศิลปินลูกทุ่งหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัย
ส่งให้บัตรกินฮอดได้ดำรง
แม่ละครับแม่ไฟตอนเราบุคลากรของห้องมีไฟมากเลยครับแม่ไฟ
ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยปีนี้ทางวงเป็นปีแรกครับพี่น้องแต่ว่าศิลปินที่พี่น้องรู้จักจะชื่นชอบกันดีนะคะก็คือพระเอกหมอลำใจเกินร้อยของเฮาหัวหน้าผู้นำทีมงานเจ้าของผลงานเพลงวงแสดงแทนใจแล้วคือหัวหน้าบอยสิริชัยเป็นผู้นำทีมคาราวานพระเอกของ
ทาก่อนทาก่อน บัวทาลิบทาก่อนรถแล้วเดี๋ยว เลี้ยวเด้ทาลิบ
อ้ายกวนค่ะ
เฮากับพระเอกบินบารมีได้กันอีกหลายๆพระเอกค่ะ
โอ๊ะ โอ้ยมองแล้วยังกัดหัวที่นี่ไม่กินนู่น
และการที่ตลกนะครับขอฝากไว้น้ำพี่น้ำนองนะครับ
น้องก๊อบหวยฟังเลยจ้าแต่งหน้าแล้วหรอบ่
คนแรกนะครับก็คือ
เขาบอกให้หัว
คุณแม่ไฟทองใจเกินร้อย และคนที่สองนะครับคุณน้ำตลกน้ำนิ่งใจเกินร้อย
การเสนอ
คุณแม่ดาก็ใจเกินร้อย
เชียร์น้องก๊อบ
น้องดาใจเกินร้อยไม่บุญใช่ใจเกินร้อย
จักหยังสอดเงาซะอย่างเดียวว่าซั่น
ทีมงานตลกวันนี้ทักทางกันแล้วกันค่ะนำทีมโดยตลกซุปเปอร์สตาร์สาวน้ำนิ่งใจเกินร้อยนะคะผู้นำทีมฝ่ายตลกพี่น้องก็มาถึงกันแล้วเมื่อนี้หนึ่งทุ่มตรงเราจะเริ่มทำการแสดงเราเรื่องต่อกรในทันทีเมื่อนี้เขานักศิลปะการแสดงรับเรื่องต่อกรมาฝากพี่ฝากน้องในที่ท่านเรื่องเสน่หานางทาสพี่น้องบางท่านบางคนก็คงสิเคยรับชมรับฟังกันว่าแล้วทางยูทูบแน่ด้วยพี่น้องเคยชมศิลปะศิลปิน
อย่าลืมคนตาละน้องก๊อบ
เอาซ้ำนี้ว่าครับมัน
การแสดงทั้งขนาดเวทีหมอลำใจเกินร้อยแล้วหลายครั้งหลายที่มือนี้
เพิ่นว่าเอาซ้ำนี่พ่อจะแม่
นำผลงานมาฝากพี่ฝากน้องพี่น้องท่านกทมพี่น้องเขตปริมณฑลอย่าลืมเด้อมาหอดมาถึงกันแล้วพี่น้องสามารถจองบัตรจองตั๋วด้านหน้าประตูเพื่อจะเดินให้กันต่อมาให้และเชื่อในใจกับศิลปินน้องใหม่แต่ผลงานของวันนี้
ไอรีสีบรรพต
โจอยู่หรือเมืองที่วีอยู่
กอบจำแม่ในบ่ เบิ่งแม่กทมแล้วตอนนี้
การของ ต่างๆต้องขอประทานอภัยเพื่อเหลืออีกเวลาอีกกี่นาทีครับที่ลูกหลานทางคณะหมอลำใจ
จำได้ครับแม่มากรุงเทพไป แม่มากรุงเทพหรอบ่
แม่มากรุงเทพหรอบ่จ้าแม่ไพ่ลี
เกินร้อย ที่ได้ทำการแสดงนะครับขอ
น้องบอกจำได้ค่ะ
มอบ